สวัสดีค่ะต่ายช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู แตงโมผสมสตรอเบอรี่ปั่นกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาผ่าแตงโมกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาดูเนื้อข้างในดีกว่าว่าเนื้อของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ แตงโมแดงมากนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นนะคะ เพื่อที่จะ นำไปปั่นน้ำกันค่ะ เราก็จะใช้แตงโมประมาณครึ่งแก้วนะคะ ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นของติ่งฟงค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละตัวใช้ส่วนผสมเท่าไหร่บ้างนะคะ เนื้อแตงโมประมาณครึ่งแก้วนะคะ ตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 40 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมเราก็ใช้ 40 ml เท่ากันค่ะ แล้วก็ใส่เกลืออีกเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำแข็ง เราจะใช้น้ำแข็งประมาณพูนแก้วนะคะ หรือว่า 1 แก้วกับอีกนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนื้อที่ปั่นมาก็จะเนียนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแตงโมสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้ำแตงโมผสมสตรอเบอรี่ปั่นนะคะพอปั่นออกมาแล้วนะคะจะมีรสชาติคล้ายน้ำสละนะคะเพื่อนๆสามารถลองนำไปทำทานที่บ้านดูได้นะคะ เป็นรสชาติใหม่ที่น่าลองอีกรสชาติหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะกดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนนะคะ